มาค่ะสวัสดีนะคะ คนที่เกิดวันอังคารที่รับชมคลิปนี้อยู่นะคะ กับช่อง Mu-park ของเรานะคะทำนายดวงชะตาแบบแม่นๆด้วยไพ่สำรับนี้ไพ่อาสนะเทวีพยากรณ์หนึ่งเดียวในประเทศไทยไพ่องค์เทพบวกโหราศาสตร์พระเวทมีความลึกซึ้งและแม่นยำนะคะ เราจะมาทำนายดวงชะตาในคลิปนี้เกี่ยวกับดวงชะตาช่วงเดือน มิถุนายนช่วงประมาณวันที่1ถึง15มิถุนายนหรือช่วงปักแรกนั่นเองนะคะมาดูกันว่าภาพรวมด้านการงานการเงินและความรัก3เรื่องนี้3หัวข้อนี้ คนที่เกิดวันอังคารจะมีความแนวโน้มเป็นไปอย่างไร เป็นแบบทายแบบภาพรวมๆกว้างๆโดยไม่จำเพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะก่อนอื่นฝากคนเกิดวันอังคารช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mu-park ของเราให้ด้วยและคลิปนี้ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ ภาพรวมเรื่องของการงานนะคะเรื่องแรกเลยมาดูซิเนี่ยนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะในช่วงที่ทำนายนี้นะคะตัวเราเองนะคะจะมีความต้องการมีความทะเยอทะยานเพิ่มขึ้นเรียกว่าธาตุไฟในตัวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นธาตุไฟคือความคิดและการเริ่มต้นการสร้างสรรค์สิ่งดีงามใหม่ๆ นะคะจะมีความบรรเจิดในความคิดอยากทำนู่นทำนี่และก็ยังมีงานมีอะไรที่ให้คุณได้ทำหลายอย่างมีภาระรับผิดชอบที่มากขึ้นรวมถึงคุณก็จะมีความคิดต้องการทำนู่นนี่นั่นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆงานใหม่ๆใครที่เบื่อเบื่อกับงานเดิมๆมีโอกาสที่อยากจะออกไปหางานใหม่ที่ใหม่ ใครที่ทำงานที่ยังค้างๆคาๆรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมยังไม่เสร็จสักทีไม่ค่อยแบบอยากทำเลยน่าเบื่ออะไรเงี้ยคุณจะมีความขยันขันแข็งมีไฟในตัวเองอยากทำให้มันเสร็จเร็วๆมากขึ้นส่วนใครที่ทำธุรกิจการงานใดๆนะคะใครที่กำลังติดๆขัดๆมองไม่เห็นหนทางไม่รู้จะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังจะไปต่อยังไงหรือจะทำอะไรที่มันจะขยายงานให้มันมีผลลัพธ์ทางการงานที่มากขึ้น คนเกิดวันอังคารในช่วงปักนี้นะคะจะมีแนวโน้มที่จะคิดออกเห็นหนทางนะคะ จะมี เขาเรียกว่ามี ความคิดบางอย่างผุดขึ้นในใจนะแนวคิดบางอย่างที่ทำให้คุณแบบทำแล้วมันเจริญรุ่งเรืองนะคะเนื่องจากว่าถ้าคุณทำตามแผนการทำความต้องการทำตามความทะเยอทะยานที่คุณต้องการปรารถนาในงานนั้นๆเนี่ยนะคะคุณจะมีคนช่วยเหลือเมตตาคุณให้ความช่วยเหลือให้การสนับสนุนนะคะค่อนข้างดีเลยทีเดียวทั้งเพื่อนร่วมงานเองลูกน้องบริวารเจ้านงเจ้านายลูกค้าต่างๆรอบๆตัวนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาดีนะคะลูกค้าก็สนับสนุนดีเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอังคารงานในช่วงนี้คือเป็นช่วงขาขึ้นเป็นช่วงที่กำลังขึ้นละนะคะเพราะฉะนั้น รีบทำ และตั้งเป้าหมายให้ชัดนะคะขยัน active active แต่เตือนอย่างหนึ่งนะคะเนื่องจากขึ้นไพ่แบบนี้ต้องเตือนเรื่องของความใจร้อนนะคะเรื่องของความคิดเร็วทำเร็วโดยที่อาจจะไม่ได้พิจารณาหน้าหลัง ซ้ายขวาหน้าหลังใดๆให้ถี่ถ้วนนะคะเพราะฉะนั้นการที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรในช่วงนี้คุณต้องใช้วิจารณญาณให้ดีนะคะอย่าตัดสินใจอะไรแบบฉับพลันนะอย่าใจเร็วด่วนได้คิดดีให้ดีๆก่อนแล้วค่อยลงมือทำจะทำให้คุณเซฟตัวเองได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว มาดูเรื่องการเงินกันบ้างนะคะภาพรวมๆในช่วงนี้จะเป็นอย่างไร เราเห็นละนะคะ บอกเลยนะคนเกิดวันอังคารนะคะมีทั้งด้านดีที่อยากจะแชร์และ ด้านร้ายๆที่ต้องเตือนให้ระวังนะคะข่าวดีก่อนเลยใครที่ทำงานนะคะประเภท งานกลางคืนนะทุกชนิดที่คุณทำอยู่กลางคืนไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม นะจะเป็นเทาไม่เทา ขายอาหารกลางคืนก็ใช่นะคะหรือว่าการงานเกี่ยวกับการต่างประเทศ นะต่างชาติต่างภาษา การงานทางไกลนะคะการท่องเที่ยวการพักผ่อนหย่อนใจใดๆต่างๆพวกนี้นะคะมีโอกาสที่จะหาเงินหารายได้ได้มากขึ้นในช่วงนี้นะคะ ลูกค้าอย่างเช่นไกด์นำท่องนำเที่ยวอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ช่วงนี้นะมันจะค่อนข้างทำงานอย่างมีความสุขนิดนึงนะคะทัวร์ก็เข้าเยอะอะไรเงี้ยยกตัวอย่างนะคะจะเป็นแนวโน้มแบบนี้ส่วนนะคะ ข้อเสียที่ต้องเตือนให้ระวังนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารในช่วงนี้คือ คุณมีโอกาสนะคะที่จะพลาดพลั้งด้วยความประมาท ในการลงทุนในการทำงานหาทรัพย์หรือในการเอาผลประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะระวังมิจฉาชีพระวังคนมา หลอกลวงมาพูดจาโฆษณาชวนเชื่อต่างๆใดๆให้คุณคล้อยตามไปลงทุนนู่นนี่นั่นไปทำธุรกิจนู่นนี่นั่นไปทำงานต่างๆนานาลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วมันผิดพลาดมันเป็นหนทางที่ลงเหวนะคะมีผลร้ายตามมาทีหลังทำให้เราต้องเสียเงินเสียทองกันวุ่นวาย นะคะรวมถึงหลอกเอาเงินเอาทองด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจใดๆต่างๆช่องทางต่างๆนะรวมถึงการพนันทุกชนิดแชร์เชออะไรนะคะลงทุนแล้วได้ปันผลนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยที่คุณเห็นแล้วมันอุ๊ยมันเป็นเงินเป็นทองเนาะดูคนนี้เขาก็ได้เนาะคนนู้นเขาก็ได้เนาะอันเนี้ยแบบเนี้ยต้องระวังให้ดีนะคะมีโอกาสได้เจอคนพวกนี้นะคะแล้วก็มีโอกาสได้เจอความเสียหายด้วยนะคะถ้าคุณไม่มีสติ นะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเราจะคุยธุรกิจ หรืออะไรก็ตามในช่วงนี้นะคะเช่นเราจะไปคุยกับลูกค้าเราจะไปคุยกับหุ้นส่วนอะไรพยายามอย่าให้มีน้ำเมาเข้าปากนะคะไม่ต้องดื่มหรอกไวน์เวยเหล้าโล่อะไรกันเนาะคุยกันแบบมีสติเพราะถ้าคุณแบบกลุ่มปุ๊บเนี้ยนะมันพูดอะไรมันก็จะคล้อยตามเฮกันไปเฮกันไปแล้วคุณก็จะผิดพลาดไปได้แบบเนี้ยนะนี่ต้องเตือนคนเกิดวันอังคารให้ระวังให้ดีเพราะมีโอกาสเสียหายเยอะในจุดนี้นะคะ มาเรื่องของความรักนะคะ นะคะเรื่องของความรักคนเกิดวันอังคารนะคะก็มีทั้งดีและแย่เหมือนกันนะคะข้อดีคือใครที่ อยากมีลูกอยากมีบุตร ช่วงนี้นะคะคิดเดี๋ยวฉันพร้อมแล้วที่จะสร้างครอบครัวมีเบบีตัวเล็กตัวน้อย เป็นช่วงที่เหมาะเลยนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะเลยมีโอกาสได้มีโอกาสมีน้องน้อยเด็กน้อยต่างๆเนาะส่วนด้านที่ต้องระวังนะคะคือช่วงนี้เนี่ยเราจะมีความรู้สึกหึงหวง อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ นะคะตามเช็คตามสอดส่องตามหึงตามหวงนะคะบางคนอาจจะ รุนแรงถึงขั้นทะเลาะเบาะแว้งด่าทอกันด้วยคำหยาบคายสมมติเห็นคนรัก ไปแอบทำอะไรไม่ดีไม่ดีที่มันดูสุ่มเสี่ยงที่มันดูไม่ชอบมาพากลเอาละแรงหึงอะไรเงี้ยมันจะระเบิดอารมณ์ออกมาแบบ โดยเฉพาะใครที่เก็บเรื่องเก่าๆมานานนะช่วงนี้มีโอกาสระเบิดขึ้นมาแล้วก็วีนแตกแตนเลยอย่างเงี้ยนะคะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะค่อนข้าง ไม่ smooth ไม่ราบรื่นแล้วก็อาจจะมีโอกาสหันหลังใส่กันนะคะไม่พูดไม่คุยกันอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างสูงนะคะแนะนำว่าช่วงนี้ให้ใจเย็นๆสงบปากสงบคำนะคะใช้ถ้อยคำที่สุภาพอ่อนหวานถ้าคุณเปลี่ยนจากคำร้ายๆนะมาเป็นคำพูดที่มันหวานๆแบบโรแมนติกฟังแล้วรื่นหูชื่นฉ่ำจิตพวกเนี้ยมันจะยิ่งทำให้แฟนของคุณนะคะหรือคนรักของคุณเนี่ย แนบแน่นกับคุณมากขึ้นแล้วคุณก็จะได้รับสิ่งดีๆคุณก็จะยิ่งสานสัมพันธ์กันได้ดีไปต่อๆไปต่อๆไปแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณพ่นพิษร้ายนะคะพ่นคำวาจาไม่สุภาพด่าทอกันรุนแรงด้วยคำหยาบคายด่าไปถึงแบบโอ้โหโคตรเงาเหล่าตระกูลอะไรเงี้ยอันเนี้ย นะมันมีโอกาสแตกแยกสูงมีโอกาสที่จะโกรธและฝังใจกันเนิ่นนานเลยทีเดียว